สวัสดีค่ะ FC แฟนเพจเกษตรทำเงินยุคใหม่นะคะ วันนี้อบก็จะพามาดูสต็อกสินค้า ก็คือคลังสินค้าเซ็นเตอร์จันทบุรีของเรานะคะ วันนี้เยอะแยะมากมาย ไม่ต้องกลัวว่าสินค้าเราจะขาดนะคะ เรามีบริการลูกค้าในทุกๆวันค่ะ เขาเรียกว่าส่งท่านสมาชิกในทุกๆวัน วันนี้มาดูออเดอร์ค่ะ ที่เราเตรียมจัดส่งสมาชิกของเราวันนี้นะคะ เต็ม1คันรถเลยค่ะ ท่านไหนที่สนใจอยากจะได้ชุดคู่หูเวิลด์แพลนท์นะคะ ไปใช้บำรุงดูแลฟื้นฟูต้นหลังตัดลูกนะคะ เชิญได้เลยค่ะ ที่เซ็นเตอร์จันทบุรีของเรา ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านยลดาวิว1นะคะ ถ้าท่านมาถึงโลตัสนะคะสี่แยกพญาตังเลยโลตัสมาประมาณซอยที่3นะคะ ท่านจะเห็นธุรกิจการบัญชี ซอยนั้นเลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาเลยค่ะ หมู่บ้านยลดาวิว1จะพบกับคลังสินค้ามากมายของเราที่พร้อมบริการในทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวจะไปส่งสินค้าให้กับลูกค้าละ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ